ท่ามกลางวิกฤตที่มันซ้อนๆกันอยู่เนี่ยนะครับคำถามที่สำคัญที่สุดตอนนี้อาจจะไม่ใช่ว่าเราจะแก้ปัญหากันยังไง แต่คือใครจะเป็นคนเข้ามาแก้ แล้วคนเหล่านั้นมีสมรรถนะมากพอหรือเปล่าครับ มีคำพูดหนึ่งที่บอกว่า นายกและสสที่มีสมองคือทางรอดเดียวของประเทศไทย ฟังดูอาจจะแรงไปนิดนึงนะครับ แต่นี่แหละครับคือแก่นของการวิเคราะห์ที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ มันไม่ใช่แค่คำขวัญเท่ๆนะครับ แต่มันคือเสียงสะท้อนที่เรียกร้องการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งของการเมืองไทยเลยก็ว่าได้ โอเคครับ แล้วไอ้คำว่ามีสมองในบริบทของการเป็นผู้นำประเทศเนี่ย มันหมายความว่าอะไรกันแน่ คงไม่ใช่แค่เรื่อง ไอ คิว สูงๆ หรือเรียนเก่งๆ ใช่ไหมครับ ใช่เลยครับ มันไปไกลกว่าเรื่อง ไอ คิว เยอะเลย แต่เรากำลังพูดถึงสมรรถนะ หรือ competency ที่มันวัดผลได้จริง จับต้องได้จริง ซึ่งตอนนี้มันกลายเป็นคุณสมบัติที่ผู้นำในยุคนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าสมรรถนะที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ เขาเรียกว่าทฤษฎีทรัพยากรทางปัญญา หรือ cognitive resource theory พูดง่ายๆเลยก็คือ ความสามารถของผู้นำในการคิดอย่างมีสติ ใจเย็น และตัดสินใจสั่งการได้แบบเด็ดขาด โดยเฉพาะตอนที่เจอสถานการณ์กดดันสุดๆ อย่างตอนเกิดภัยพิบัติ หรือวิกฤตเศรษฐกิจ ผู้นำที่ขาดตรงนี้ไปเนี่ยอาจจะเกิดอาการที่เรียกว่าคิดอะไรไม่ออก หรืออัมพาตทางความคิดไปเลย ซึ่งอาจจะพาประเทศเราไปสู่หายนะได้เลยนะครับ ต่อมาคือ สมรรถนะทางการเมือง หรือ political competence ครับ อันนี้สำคัญมาก มันเป็นเหมือนเส้นแบ่งชัดๆ เลย ระหว่างรัฐบุรุษกับนักเลือกตั้งทั่วไป คือผู้นำที่มีสมรรถนะสูงเนี่ย ไม่ใช่แค่เก่งเรื่องหาเสียงนะครับ แต่ต้องเก่งเรื่องการวางแผนระยะยาว อ่านเกมการเมืองออก อ่านสถานการณ์ขาด และที่สำคัญที่สุดเลย คือต้องเปลี่ยนสิ่งที่ประชาชนต้องการ ให้กลายเป็นนโยบายที่เอาไปใช้ได้จริง และสุดท้ายครับ คือทุนทางปัญญาหรือ intellectual capital อันนี้เป็นแนวคิดที่มองว่า ความรู้ทั้งหมดของประเทศเราเนี่ยคือสินทรัพย์ที่ประเมินค่าไม่ได้เลย มันประกอบไปด้วย สาม ส่วนหลักๆ นะครับ หนึ่ง คือทุนมนุษย์ ก็คือทักษะความสามารถของผู้นำข้าราชการทุกคน สอง คือทุนโครงสร้าง พวกระบบข้อมูล กฎระเบียบต่างๆ ที่มีประสิทธิภาพ และ สาม คือทุนความสัมพันธ์ ซึ่งก็คือความไว้เนื้อเชื่อใจที่ประชาชนมีต่อรัฐนั่นเองครับ เอาละครับ หลังจากที่เราดูเรื่องทฤษฎีกันไปแล้ว ทีนี้เราลองมาฟังเสียงจากประชาชนจริง ๆ กันบ้างดีกว่าว่า สิ่งที่เขาอยากได้จริง ๆ เนี่ยคืออะไรกันแน่ ซึ่งผลสำรวจจากสวนดุสิตโพลล่าสุดเนี่ยเขาถอดรหัสความต้องการของคนไทยออกมาได้น่าสนใจมากๆเลยครับ นี่คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า สี่กอครับ เป็นคุณสมบัติของนายกในฝันของคนไทยตอนนี้เลย อันดับหนึ่งเลยนะคะ คือต้องมีอุดมการณ์และก้าวหน้า โอ้โห คะแนนสูงถึง สี่สิบจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว มันสะท้อนว่าคนไทยอยากได้ผู้นำที่มีทิศทางชัดเจน มีวิสัยทัศน์ว่าจะพาประเทศไปทางไหน ส่วนที่ตามมาติดๆก็คือไม่เล่นเกมและไม่โกง ซึ่งก็บอกได้ชัดเจนเลยว่า คนเบื่อการเมืองแบบเก่าๆ ที่เน้นแต่การต่อรองอำนาจกันไปมาเต็มทีแล้ว แล้วสำหรับสสล่ะครับ ผลสำรวจนี่ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลย คุณสมบัติที่คนให้คะแนนสูงสุดคือ พูดจริงทำจริง ได้ไปถึง เก้าจุดสี่หก คะแนนเต็ม สิบ เลยนะ ตามมาด้วยความขยันและความซื่อสัตย์ นี่คือสัญญาณการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะครับ จากระบบอุปถัมภ์เดิมๆ ที่เราอาจจะเลือกคนจากความสัมพันธ์ส่วนตัว มาเป็นยุคที่ประชาชนให้คุณค่ากับผลงานที่จับต้องได้จริง ๆ พอเราเห็นแล้วว่าประชาชนต้องการอะไร ทีนี้เราจะมาดูราคาที่ประเทศต้องจ่าย เมื่อเราขาดผู้นำที่มีสมรรถนะอย่างที่เราคุยกันไป กรณีศึกษาวิกฤตน้ำท่วมครั้งประวัติศาสตร์ที่หาดใหญ่เนี่ย คือบทเรียนที่ทั้งเจ็บปวดแล้วก็ชัดเจนที่สุดเลยครับ ลองดูตัวเลขนี้สิครับ ปริมาณฝนที่ตกลงมาในหาดใหญ่แค่วันเดียว สูงถึง สามร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร นี่เป็นสถิติสูงสุดในรอบ สามร้อย ปีเลยนะคะ แน่นอนว่านี่คือภัยธรรมชาติที่รุนแรงมาก แต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ย มันถูกซ้ำเติมให้เลวร้ายลงไปอีกมหาศาลจากความล้มเหลวในการบริหารจัดการวิกฤตครับ และนี่คือภาพของความล้มเหลวที่มันเกิดขึ้นเป็นทอดๆ เหมือนโดมิโนเลยครับ เริ่มจากการสั่งการที่ช้ามาก เพราะอะไร เพราะท้องถิ่นต้องรอคำสั่งจากส่วนกลาง ในขณะที่น้ำกำลังสูงขึ้นทุกนาที พอส่วนกลางรับเรื่องก็เกิดภาวะอัมพาตทางการตัดสินใจ คือมัวแต่วิเคราะห์ข้อมูลจนไม่ได้ลงมือทำอะไรสักที และสุดท้ายคือการแจ้งเตือนที่ไม่มีประสิทธิภาพ ข้อความเตือนภัยมันคลุมเครือ ไม่ได้บอกข้อมูลที่ชัดเจนพอให้ประชาชนเขาประเมินได้เลยว่า จะต้องหนีตอนไหน ยังไง แล้วที่น่าตกใจไปกว่านั้นก็คือ การพยากรณ์น้ำท่วมล่วงหน้าแค่หนึ่งวัน มีความแม่นยำแค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองครับ นี่แหละครับ คือภาพสะท้อนของการขาดการลงทุนในทุนโครงสร้างและทุนทางปัญญา ที่เราเพิ่งพูดถึงไปตอนต้นแบบชัดๆเลย คือเรามีระบบข้อมูล มีเทคโนโลยีนะ แต่พอถึงเวลายามวิกฤตจริง ๆ กลับเอามาใช้ประโยชน์ไม่ได้ และผลลัพธ์สุดท้ายที่ตามมาก็คือตัวเลขนี้ครับ ห้าหมื่น ล้านบาท คือมูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจที่ประเมินไว้จากเหตุการณ์ครั้งนั้น นี่คือต้นทุนของความไร้ประสิทธิภาพ คือราคาที่พวกเราทุกคนต้องจ่ายร่วมกัน จากการขาดผู้นำที่มีสมรรถนะในการจัดการวิกฤตครับ โอเค หลังจากที่เราเห็นบทเรียนราคาแพงกันไปแล้ว ลองมาดูอีกด้านหนึ่งกันบ้างดีกว่า ว่าถ้าถ้าเรามีผู้นำที่มีสมรรถนะสูงๆเนี่ย ประเทศไทยจะได้ประโยชน์อะไรที่เป็นรูปธรรมจริง ๆ ประโยชน์ข้อแรกเลยที่เห็นได้ชัดที่สุด คือมันจะเปลี่ยนโฉมการจัดการวิกฤตไปเลยครับ จากรูปแบบเดิมที่เป็นแบบตั้งรับ คือทุกอย่างรวมศูนย์อำนาจไว้ที่ส่วนกลาง เชื่องช้าแล้วก็รอให้เรื่องเกิดก่อนค่อยแก้ ไปสู่วิธีใหม่ที่เรียกว่าตอบสนองฉับไว คือกระจายอำนาจให้ท้องถิ่นตัดสินใจได้ ใช้เทคโนโลยี ใช้ เอ ไอ มาช่วยในการตัดสินใจ แล้วก็สร้างวัฒนธรรมของการเตรียมพร้อมอยู่เสมอ ส่วนในมิติเศรษฐกิจนะคะ มันมีแนวคิดที่เรียกว่าปันผลจากธรรมาภิบาล หรือ governance dividend ซึ่งก็คือผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่วัดผลได้จริง ๆ จากการที่เรามีการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี พูดง่ายๆเลยก็คือผู้นำที่ทั้งเก่งและดีเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้สึกนะคะ แต่มันสามารถสร้างความมั่งคั่งให้ประเทศได้จริง ๆ และมันสร้างได้แค่ไหน นี่คือตัวเลขที่ยืนยันแนวคิดนั้นครับ มีงานวิจัยพบว่า ถ้าดัชนีธรรมาภิบาลของประเทศดีขึ้นแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์จะส่งผลให้เศรษฐกิจของประเทศเติบโตเพิ่มขึ้นได้ถึง ศูนย์จุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีเลยนะ นี่คือมูลค่าที่เป็นตัวเงินจริง ๆ ของการมีผู้นำที่ซื่อสัตย์และมีประสิทธิภาพ ซึ่งแน่นอนว่ามันจะดึงดูดการลงทุนและสร้างความเชื่อมั่นได้อย่างมหาศาลเลยครับ และประโยชน์ที่อาจจะสำคัญที่สุดเลย อาจจะไม่ใช่เรื่องเงินด้วยซ้ำแต่คือเสถียรภาพทางการเมืองครับ ผู้นำที่มีสมรรถนะเนี่ยเขาจะสร้างสิ่งที่เรียกว่าความชอบธรรมจากการกระทำคือประชาชนจะยอมรับเขา เพราะเขาทำได้จริง แก้ปัญหาได้จริง ไม่ใช่เพราะบารมีส่วนตัวหรือวาทศิลป์ที่สวยหรู ซึ่งสิ่งนี้ล่ะครับ ที่จะช่วยลดความขัดแย้ง แล้วก็สร้างความมั่นคงให้ระบบประชาธิปไตยในระยะยาวได้ มาถึงตรงนี้เราก็ได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นมากเลยนะครับ ทั้งสิ่งที่ประชาชนต้องการ บทเรียนจากความผิดพลาดในอดีต และประโยชน์มหาศาลของการมีผู้นำที่มีสมรรถนะคำถามสำคัญจึงย้อนกลับมาที่จุดเริ่มต้นของเราอีกครั้งหนึ่ง นี่คือภาพอนาคตสองทางของประเทศไทยที่อยู่ตรงหน้าเราเลยครับ ทางหนึ่ง ภายใต้ผู้นำที่ไร้สมรรถนะ เราก็จะยังคงเจอกับความเสียหายสูงจากภัยพิบัติ เศรษฐกิจโตช้า ความเหลื่อมล้ำสูง การเมืองมีแต่ความขัดแย้ง และสังคมที่คนรู้สึกสิ้นหวัง แต่ถ้าเราเลือกอีกทาง คือมีผู้นำฐานสมรรถนะ อนาคตที่เราคาดหวังได้ก็คือความเสียหายที่ลดลง เศรษฐกิจที่เติบโตเต็มศักยภาพ การเมืองที่มีเสถียรภาพ และสังคมที่เต็มไปด้วยความหวังและโอกาสครับ แล้วเราจะไปสู่อนาคตที่ดีกว่านั้นได้ยังไง นี่คือข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย สาม ข้อที่สำคัญมาก ๆ ครับ หนึ่ง คือ ต้องปฏิรูปพรรคการเมือง ให้คัดเลือกคนโดยดูที่ผลงานและสมรรถนะจริง ๆ สอง คือ ต้องกระจายอำนาจให้ท้องถิ่นแบบเต็มที่ ทั้งเรื่องงบประมาณและการจัดการภัยพิบัติ และ สาม คือ ต้องลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานทางปัญญาของชาติ อย่างพวกงานวิจัยหรือระบบข้อมูลขนาดใหญ่ครับ สุดท้ายแล้วคำตอบของคำถามนี้ก็อาจจะขึ้นอยู่กับพวกเราทุกคนนี่แหละครับ การเปลี่ยนผ่านไปสู่การเมืองฐานสมรรถนะ ที่ผู้นำถูกเลือกจากความสามารถและผลงานจริง ๆ มันอาจจะไม่ใช่แค่ทางเลือกอีกต่อไป แต่มันอาจจะเป็นทางรอดเดียว ที่จะนำพาประเทศไทย ให้ก้าวข้ามวิกฤต แล้วไปสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนได้อย่างแท้จริงครับ